สบายดีพี่น้อง สบายดี สบายดีตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยู่วังเวียงคือเก่าพี่น้อง วังเวียง ทีมงานเฮาก็จักตื่นหรือยังดอก คือเมียดมิดใส่หม้อยอยู่เนาะ บรรยากาศก็คือที่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย หมอก อื้อหือ หมอกควันพี่น้อง หมอกควันพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู
สวยงาม อันนั้นคือหออีหยังเนาะ
จักหอหยัง เป็นวัดหรือเป็นหอหยัง ก็ยังบ่ฮู้เลย
สาวจ่อยกับเจ๊ดำสิอยู่หลัง
อยู่หลังใกล้ๆ หลังสุด ซุเพิ่นน่ะอยู่ห้องแอร์พี่น้อง เฮาน่ะอยู่ห้องพัดลม บรรยากาศ อันนี้สิเป็นสายภูหยังเลยพี่น้อง น้ำซอง น้ำซองน่ะสิหลังภูตัวนี้ ฝนตกคืนนี้พี่น้อง คิดฮอดบ้านจ้อยๆ ฝนตก เสียงเขียดฮ้องสนั่นอยู่พี่น้อง เอ้า เขียดอยู่พี้ก็มีคือกันเด้ นี่ก็รถเพิ่นมาเช่าห้องนี่แหละ ห้องเต็มเบิดเลย ห้องแอร์ ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้องทางนี้ เขาเจ้าขี่บอลลูนแหม เขาเจ้าขี่บอลลูนยามเช้าๆ เห็นเบิดเลย ป๊าดเด้อพี่น้อง โอ้พี่น้อง เห็นแต่บลูทูธไปแล้ว
สวยงามเลยเนาะพี่น้อง งามเลย อันบ่เคยเห็น สบายดีเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดเมื่อคืนนี้
อยู่ห้องพัดลมพี่น้อง
อันแบบยังระแวงกับหนู ย้านมันขึ้นมาอีก เพราะว่ามันมีฮูเด้ ย้านมันหลายหั้นนะในเพดาน
ห้องพักบ่อนนี้มีหนูนะจ๊ะพี่น้อง
มีหนูค่ะ หนูมีตุ๊กแก
แต่ว่าห้องเฮาราคา
งามบ่พี่น้อง
ใส
นี่
สิได้หยังมาใส่เนาะบัดนี้
<laughs> สิ้นผ้าถุง แบบเห็นเขาใส่ดีก็เลยมาใส่ ตัวเองใส่ก็จะเป็นอะไรอะ กับสบายดีวังเวียง <laughs> มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ห้องก็จะรกๆ แน่ เพราะว่านี่อุดรูหนูไว้ สาธุ อันนี้คือห้องนอน ราคาเท่าไหร่ เป็นห้องพัดลมเด้อจ้ะ บ่มีแอร์
มีพัดลมตัวเดียว ราคา 70,000 พี่น้อง 100 กว่าบาท 140 บาท
แม่น บ่มีแอร์เนาะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ แต่มันก็อันนั้นอยู่นะ ฝาชักโครกก็ไม่มี อันนี้คือห้องน้ำ
ตามสภาพ
อันนี้คือห้องน้ำจ้ะทุกคน
ก็ส่ำราคามันนั่นแหละพี่น้อง 100 กว่าบาท พออยู่อยู่ได้ คันยามกลางคืนมันก็เย็นอยู่
แม่น นี่ห้องน้ำจ้า แล้วก็จะเป็น อันนี้คือเตียงนอน แต่ว่าอันนี้มีแต่อันนั้นเด้อ มันอยากมีหนู
ผู้ใดอยากได้ห้องดีมาเที่ยวก็ราคา 200,000 ขึ้นไปพี่น้อง 200,000 ขึ้นเมือถือว่าสุดแหละ
แม่น
เพราะถือว่าหรู ส่ำนี้เฮาบ่มีทางเลือกพี่น้อง มันมีห้องพัดลมสองห้อง แล้วก็ห้องแอร์ก็เต็มแล้ว ก็เลยได้ห้องนี้ ก็ดีพี่น้องเอ้ย นอนหลับอยู่
นอนหลับฝันดี อันนี้คือบ่อนรูหนูจ้ะ
อันนี้คือปิดรูหนูไว้
แม่น มันกัดขาด
มันกัดขาดหมุ่นหมดเลย
ห้องสาวเอื้อยผู้เมื่อคืนนี่ โอ้ย อึดจะทุก
หนูตัวส่ำแขนนี่พี่น้อง มันแล่น
เจ้าก็แหละมาจับให้
มาจับให้ไปแล้ว
หนูใหญ่
อื้อหือ พี่น้อง โอ้ บรรยากาศฝนตกเมื่อคืนนี่แหม เย็นจ่อยๆ เลย ตะเว็นขึ้นแล้วพี่น้อง
นอนหลับ อัน หลับแน่บ่แน่ ย่านเนาะ
ทีมงานเฮาก็ยังเงียบใส่หม้อพี่น้อง ลูนไปฮอดไสแล้ว บอลลูน ขี่บอลลูนชมเมือง อากาศมันนิ่ง อันนี้มันก็เป็นตาขี่อยู่เด้พี่น้อง บอลลูน สวยมาแล้วอากาศฮ้อนแล้วบ่ไหว อากาศได้ฮ้อนลมแฮง มันสิไหลไปทางอื่น นี่ก็รถสองแถว สงสัยมาจอดถ่าซุมเฮาพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงเขียดน้อยฮ้องสนั่นอยู่ บรรยากาศคล้ายๆ คือแบบว่าเฮามายืนอยู่จุดนี้ คือแบบว่า คือเฮามาทำงาน คืออิหยังนี่พี่น้องเอ้ย ตะเว็นขึ้นทางนี้แหละ บรรยากาศห้องพัก โอ้ บอลลูนพี่น้อง เขาขี่ชมเมืองอยู่สูงๆ ไกลๆ ราคาก็สิแพงแหน่อยู่ดอกพี่น้อง ขี่บอลลูน ธรรมชาติพี่น้อง มิดซีหลีเลย นี่เป็นห้องเจ๊ดำกับสาวจอย ห้องนั้นสิเป็นห้องบ่าวบอยกับบ่าวหมี เพิ่นยังนอนอยู่ดอกพี่น้อง บ่กวนดอก เฮาก็อยู่ชั้น 2 อยู่เทิงพู้น สองห้องกับสาวเอื้อย ทางนี้สิเป็นผู้ดูแล เป็นแม่บ้านนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นเจ้าของเพิ่นดอก เจ้าของเพิ่นสิอยู่บ่อนอื่น นั่นแหละพี่น้อง เข้ามาห้องคือเก่า ไปเลาะก็บ่มีไผ มิดใส่ม้อย
เพราะว่าเฮาก็เตรียมความพร้อมหั้นนะ บ่
เฮาตื่นแต่เช้าๆ
อยากให้ช้า ถ้าเพิ่นโทรมาว่าหน้าว่าแนวใดก็ไปหั้นนะ บ่อยากให้เพิ่นท่า แล้วก็มีหลายๆคนถามเข้ามาว่า <laughs> แบบว่าค่าปี้รถไฟนะ ราคาเท่าใด ราคาเท่าใดเนาะ
ค่าปี้รถไฟจากเวียงจันทน์มาหลวงพระบางนั่น 224,000 กีบพี่น้อง
แม่น 224,000 นี่แหละ
ประมาณนี้ แต่ว่าจากหลวงพระบางมาวังเวียงนี่ก็สิประมาณแสนกว่านี่แหละ
แม่น มันจะถูกลงอยู่เนาะ
มันสิถูกลงอยู่
ไปหลวงพระบางมันไปยากเนาะ
แต่ว่าไปหลวงพระบางนี่ถ้านั่งรถนี่ใจบ่ถึงอย่าไปแท้ๆพี่น้อง ทางมันแบบ มันขึ้นชันภูแฮง แบบขึ้นชันๆ ตรง แล้วก็โค้งแบบหักศอก รถเป็นตาย้านแฮง
โอ้ย เว้ามาก็ยัง
บัดนี้เฮาแนมลงหน้าผา บัดนี้ข้างหนึ่งมันเป็นหน้าผาพี่น้อง เฮาแนมลงไป
คือเฮาน่ะคือเต่านี่เนาะ
ใจอ่อนเลยนะ ใจอ่อนเลย ขนาดว่าโชเฟอร์รถตู้พามาวานนี่
โชคดีที่รอดมาได้
แบบเพิ่นปล่อยลงอันเขาแบบ มันชันแฮงพี่น้อง มันพัดคดโค้ง เพิ่นปล่อยลงน่ะ เป็นตาย้านมันเลยลงไปเลย ถ้าพลาดคือจบเลย คือพี่น้องว่าโลด ภูหยังเป็นภูที่สูง เพิ่นเว้า เพราะว่าเพิ่นเคยมาว่าภูทางไปหลวงพระบางนี่สูงสุดแหละ หนทางบ่อนนั้นน่ะ แล้วก็สูงสุดแล้วก็เสียวสุด <laughs> มันเป็นเหวแหม
โดย
หน้าผาไปเลย ถือว่าเส้นทางน่ะ เรื่องหวาดเสียวน่ะติดอันดับ 1 นั่นแหละพี่น้อง ได้ยินแต่เขาเจ้าว่ามันไต่ตามสันภูไปว่าซั่น แม่นอีหลี ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ เฮาจนเมารถ เวลารถมันส่ายไปส่ายมา โอ้ย เมารถเลย
คิดมายังอันนั้นอยู่เนาะ
บ่ไหว กะบัดนี้ก็สิบ่ได้นั่งรถไฟเมือดอกพี่น้อง นั่งรถตู้มาคือเก่า แต่ว่าจากวังเวียงเมือเวียงจันทน์นี่มันกะทางมันสิบ่นั่นปานใดพี่น้อง มันสิบ่ค่อยมีภู บ่ค่อยมีภูเขาปานใด
แล้วมันก็สิไว
มันก็สิฮอดไวอยู่ ประมาณ 2 ชั่วโมงก็ฮอดแล้ว
แม่น
อันนั้นผัดมันคานำรถบรรทุกเขาเจ้าเด้พี่น้อง รถบรรทุกเขาเจ้าสวนขึ้นไปบ่องสันเขาน่ะ โอ้ยพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด เขาเจ้าก็กล้าเสย บืนน่ะ นูนเบิ่งชันบ่หาชัน เขาเจ้าเก่งได้เว้า ยอมรับว่าสุดยอดเลย ใจถึงแฮงโชเฟอร์น่ะ โชเฟอร์ขับรถถือว่าสุดยอดเลย มาเห็นนี่ โอ้ ว่าทางอย่างโหด ถ้าเฮาลัดซื่อจึดเลยนี่นะ คือรถไฟนะ คราวเดียวประมาณชั่วโมงหนึ่งฮอด แต่ว่านี่เขาลูกหนึ่ง เพื่อเฮาสิหวิดพี่น้อง มันสิโค้งเกี้ยว เกี้ยวขึ้นไปเทิง บัดเกี้ยวลงมาอีก แล้วมาขึ้นอีก โอ้ย
แม่น มันสิช้านำตัวนี้นำเนาะ
จนเฮาน่ะ จนบ่กล้าแนมเบิ่ง เพราะว่าหยัง มันปั่นเลย วินหัว นอนอย่างเดียวนะ
จักหน่อยเบรก จักหน่อย
จักหน่อยเบรก จักหน่อยหยัง โอ้ย รอรถ ว่าแนวนี้ก็บ่ไหวนำ
แต่น้อยๆ ก็ได้มาสัมผัสหั้นนะ จุดๆ นี้
แต่ว่าเฮาก็ได้เคย ก็เป็นการดี คือเฮาได้นั่งรถไฟไป บัดขากลับนั่งรถตู้กลับ แล้วเฮาก็ได้เห็นธรรมชาติ ได้เห็นนั่น เส้นทางเส้นนี้ เส้นเลขที่ 13
เป็นแนวใดเนาะ
เลขที่ 13 แม่นบ่พี่น้อง ที่เพิ่นคอมเมนต์มา เฮาก็ภูหยังแหละเพิ่นว่า ภูเก้าหลัก เออ ภูเก้าหลัก ภูเก้าหลักหั้นแหล้ว ที่ว่าโหดที่สุดในเขตนี้ ภูเก้าหลักทางไปหลวงพระบาง แล้วก็ถนนมันก็บ่ได้อันดีเด้พี่น้อง หม่องภูเก้าหลักนะ มันพังหมดแล้ว มันเป็น
เจ้าสิซ่อมใหม่บ่
เขาเจ้ากำลังสิเตรียมการซ่อมใหม่ ว่า ตอนเฮาขึ้นไปในเทิงหั้นนะ ขึ้นไปเทิงสุดๆ แล้วแนมลงไปนั่น ส่ำมดนี่แหละ คันคนอยู่ก็ได้ บัดนี้เพื่อเฮาสิลงไปฮอดหม่องเฮาเห็นแนมมันสั่นลงไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮายังอยากถ่ายทางหน้าให้เบิ่งอยู่ แต่ว่าเฮาเมารถก็เมา แต่ก็มุมมันบ่ได้พี่น้อง ถ่ายได้เบิ่งแต่ทางข้าง
โอ้ย เป็นอันการเดินทางที่โหด แล้วก็ได้สัมผัสหั้นนะ ทุกอย่างเลย บ่ว่าสิเป็นนั่งรถเมล์ นั่งรถตู้ นั่งรถสองแถว บ่ได้นั่งแต่มอไซค์พี่น้อง วินมอไซค์ สัมผัสเบิด รถไฟฟ้าก็ได้สัมผัส
ได้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่พี่น้อง
สบายดีแล้วก็มีคำถามอีกเลย
ตื่นมา
ข้ามจากหลวงพระบาง ถ้าว่าข้ามไปมันฝั่งไทยมันสิเป็นฝั่งหยัง มันคือใจกลางเนาะ
คือพี่น้องหลายคนถาม
แม่น
ฝั่งไทย
ตอบให้ไป
เฮาอยู่วังเวียง เฮาอยู่วังเวียงน่ะ มันบ่ได้ต่อกับหยังเลยพี่น้อง คือมันขยับเข้ามาให้ มันสิบ่ได้แปกับฝั่งไทยหั้นนะ มันขยับเข้ามาใจกลาง บัดใจกลางแหม ใจกลางของอันประเทศเลย มันอยู่ใจกลาง มันบ่ได้ติดกับฝั่งไทยเลย นี่แหละ เห็นแต่คันไปหลวงพระบางกะมันสิมีรถทัวร์อยู่หลวงพระบาง เลย เออ หลวงพระบาง แล้วก็ไปจังหวัดเลย แต่บ่ฮู้ทางใดจังหวัดเลยพี่น้อง
อ๋อ จังหวัดเลย เออ ไปชื่อหั่นแหละ พี่น้องคงรู้อยู่ดอก
หั่นแหละ หลวงพระบางไปจังหวัดเลย เฮาเห็นรถทัวร์น่ะ มันน่าสิใกล้กับจังหวัดเลยนี่แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้อง
อยู่วังเวียงบ่จัก จะเห็น
เห็นอยู่เด้ ทางรถตู้ บ่ เฮาเข้าคิวรถตู้นะ
อ๋อ แม่นๆๆ
นั่นแหละพี่น้อง ได้คำตอบส่ำนี้ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชม เดี๋ยวอยากเบิ่งก็ว่า เดี๋ยวสิอันน่ะแผนที่ให้เบิ่งต้นๆ คลิปว่ามันไกลจากกัน มันไกลไปแนวใดนะ ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง